กว่าจะก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ต้องใช้เวลาพอสมควร สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ นายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยชี้ต้องให้เวลากับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นใหม่ในการพัฒนาศักยภาพเพื่อขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ ทีมชาติไทยเพิ่งจะปล่อยนักกีฬาไทย 27 คนกลับไปรับใช้ต้นสังกัดหลังจากที่ได้ร่วมซ้อมในนามทีมชาติของปี 2563 ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา นายกสมพรใช้บางยางให้สัมภาษณ์ว่า ในปีนี้ทีมชาติชุดใหญ่แม้จะไม่มีโปรแกรมการแข่งขันและตอนนี้การเก็บตัวฝึกซ้อมของทีมหญิงได้สิ้นสุดไปแล้วซึ่งเราให้นโยบายกับทีมงานผู้ฝึกสอนว่าเราจำเป็นต้องรีบพัฒนา เนื่องจากว่านักกีฬารุ่นเก่าที่สร้างชื่อเสียงมายาวนานเริ่มโรยลาไปตามอายุเราต้องเร่งสร้างใหม่เพราะฉะนั้นนักกีฬาที่เตรียมสำหรับทีมหญิงเราพยายามเรียกเด็กรุ่นใหม่มาเกือบทั้งหมด และมีนักกีฬารุ่นเก่าบางคนที่อายุยังน้อยมาร่วมซ้อมด้วยทั้งหมดที่ร่วมซ้อมก็มี 20 กว่าคน ซึ่งทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทั้งสโมสรต้นสังกัดที่ปล่อยตัวนักกีฬามาร่วมซ้อมและโดยเฉพาะนักกีฬาทุกคนที่ทุ่มเทและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองเพื่อทดแทนรุ่นพี่ แต่อย่างไรก็ดีเราต้องใช้เวลากันพอสมควรเพราะที่ผ่านมานักกีฬาที่เราเรียกว่าเจ็ดเซียนแต่ละคนต่อสู้และอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานพอสมควรเพราะฉะนั้นการสร้างทีมใหม่คงต้องให้เวลากับทีมนี้ เราต้องให้เวลากับผู้ฝึกสอนและให้เวลากับน้องๆชุดใหม่ด้วยครับนะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับที่ ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ การที่จะรุ่นใหม่นะครับเด็กรุ่นใหม่ที่ฝึกซ้อมกันในนามของทีมชาติที่จะมาทดแทนรุ่นพี่สำหรับทีมหญิงนะครับก็ ต้องใช้เวลามากพอสมควรนะครับต้องมาดูกันว่า จะในปีหน้าจะมีการแข่งขันหรือเปล่านะครับเพราะว่าปีนี้ยังไม่มีโปรแกรมการแข่งขันอะไรมาเพราะว่าติดในเรื่องของโควิด -19 อยู่นะครับแต่ว่าถ้ามีอะไรอัปเดตช่างยอดก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันครับสวัสดีครับ